ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี
เฮ้ยเฮ้ยพวกมึงทำอะไรกันเนี่ย พวกมึงมัวจะเต้นกันอยู่เนี่ยรถโรงเรียนจะมาแล้วไปเตรียมตัวกันเลย
โอ้
โอ้กำลังมันเลยแม่
กำลังมันเลย
ไม้ถุงเนี่ยมันก็ทิ้งไปเกะกะ
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี
แม่แม่แม่
โอ้ยแม่เต้นอยู่นั่นแหละเตรียมข้าวกล่องให้หนูหรือยัง
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกูสั่งไลน์แมนให้ไม่เกินยี่สิบนาทีทันรถโรงเรียนแน่นอน มาแล้วข้าวจากไลน์แมนเอาไปกล่องหนึ่งกล่องหนึ่งกล่องหนึ่งอ้าวเอาไปกล่องลูกเยอะลูกเอ็มจะได้โตไว
ไปเยี่ยมมันได้สองกล่องอ่ะแม่
หนูจะเอาสองกล่องหนูจะเอาสองกล่องเอ็มมันตัวแค่นี้เองสองกล่องกินไม่หมดหรอกแม่
ไหนแล้วมันมีกล่องเดียวข้างบน โอ้พอลูกพอลูก ไปพวกมึงไปโรงเรียนได้แล้วไปเลยไปเลยไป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 
โอ้ย เอากินนะแม่ โอ้ย
เย็นก็กลับมากินที่คนละกล่องหัวจะปวดกับพวกมันเนี่ย